เราอยากให้มันมีความส่วนตัวด้วยเวลาเราทำงาน แล้วก็ปลอดภัยต่อเขาด้วยเราก็ต้องคอยเตือนกันตลอดระวังระวังห้องน้ำยะ
อืม Yeah.
ผมกลัวเรื่องที่ว่าพอคนหนึงทำได้ อีกคนก็มาทำว่ามันอาจจะแบบไม่สะดวกต่อผมกับทีม
ทำ
แล้วก็แบบทีมงานผมก็มีผู้หญิงหลายคนด้วยก็ไม่ได้แค่กับผมกับกามินนะแต่กับทุกทุกคนทุก ๆ ที่เราชอบใครเรารักใครรักได้ แต่สุดท้ายทุกอย่างมันต้องมีขอบเขต จริงผมอ่ะอยากพาไปกินข้าว ผมอยากพาไปข้างนอกบ้าง
อ๋อ
ผมไปนั่งกินข้าวแล้วคือคุณเห็นว่าเป็นเราปุ๊บตะโกนเฮ้ยเสียงดังมาก คือตะโกนเสียงดังแบบเอ้ยพาสาวมานู่นนี่เอ้ยเอ้ยกามินคือเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมาะสม
อ๋อ เขาแซว ล่าสุดก็เหมือนว่าเรามีคนไปบุกถึงบ้านอะไรด้วยใช่เปล่าเออแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ?
อ่าบ้านบ้านผมบ้านผม จริงๆ บ้านกับที่พักเนี่ยผมผมก็ใครจะว่าอะไรก็ผมว่าไปนะ ผมรู้สึกว่าจริงๆก็อาจจะขอช่วงเวลาบางช่วงเวลาในช่วงเวลาเลิกงานหรืออะไรต้องเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเขาบ้าง
อืม
แบบอย่าไม่ว่าจะเป็นพี่ๆดูแลของที่พักหรืออะไร ผมก็อยากรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นความปลอดภัย อยากให้มันเป็นความความลับก็ดีนะที่เก็บเพราะผมรู้สึกว่าเราเราไม่ได้แบบไว้ใจใครได้ เหมือนเขาจะแบบใจดีไว้ใจผมจะบอกแล้วอย่าไว้ใจใครแม้แต่คนในบริษัทผมด้วย
เออ
คือผมเป็นคนที่แบบจริงจังมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายในบริษัทหรือใครเรารักกันมากแค่ไหน แต่ผมบอกว่าเรื่องหลาย ๆ อย่างเราต้องไม่ไว้ใจแล้วก็ให้ดูแลตัวเองไปก่อน
ครับ
พอถ้ามันสักห้าหกเดือนปีหนึ่งเขาอยู่ไทยแล้วเขาชอบแล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวเขาแข็งแรงเรื่องความคิดกับแข็งแรงเรื่องแบบว่าการป้องกันการเจอคนแล้วเข้าใจอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อยอิสระมาก ๆ อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ยังมีอยู่ไหมครับ คนเข้าไปแบบดักรอ
มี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 อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งด้วยบ้านผมเนี่ยมัน ผมจะพูดไงดีคือตัวที่อ่ะมัน
มันอยู่ หาง่าย
ผมไม่มีกำแพงบ้านจริงๆพี่ด้วยด้วยผมมันมีมีบ้านหลายหลัง
เออ
แล้วมีที่หลายที่ที่มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกัน ซึ่งผมไม่สามารถทำกำแพงแบบ ยาวมากได้อะไรเงี้ยเพราะมันแบบบางจุดมันคือทั้งซอยจริงๆอะนะตัวตัวตัวบ้านผมผมเลยรู้สึกว่าแบบอืมแต่ก่อนนะแล้วผมเปิดให้เด็กๆอะเข้ามาเล่นน้ำเล่นสวนน้ำอะไรกันประจำอยู่แล้ว แต่ว่าตอนหลังก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบเราไม่ได้เปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพราะว่าหนึ่งมันเราอยากให้มันมีความส่วนตัวด้วยเวลาเราทำงาน แล้วก็ปลอดภัยต่อเขาด้วยเพราะผมมีห้องน้ำสาธารณะของผมอยู่ด้วยในที่ของผม
อ๋อ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้าออกบ้าง เราไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยยังไง เราก็ต้องคอยเตือนกันตลอดระวังระวังห้องน้ำยะ
อืม <chuckles> ตอนนี้ก็รัดกุมมากขึ้นใช่ไหม เพราะว่ากลัวจะเป็นแบบว่าคนเข้ามาจู่โจมตัวน้องด้วย
ใช่ครับคือไม่จริงมันไม่ได้ถึงกับจู่โจมจู่จู่โจมหรอก
อืม
แต่สิ่งที่ผมอยากให้แบบรักษากันไว้คือ พอเนื้อที่เรามันเข้าได้มาปุ๊บอะคนก็ชอบเข้ามากลับรถหรือว่ารู้เวลาเราไลฟ์ทำงานปุ๊บก็จะขับเข้ามาในในโซนบ้านเราในโซนที่เราอะไรเงี้ย
อืมอ๋อ พื้นที่ส่วนตัว
ซึ่งถึงมันจะไกลแบบหลายร้อยเมตร หรือว่าเข้ามาถึงก็มีมาถึงกัน ผมกลัวเรื่องที่ว่าพอคนหนึงทำได้ อีกคนก็มาทำแล้วมันจะกลายเป็นว่ามานั่งตรงสวนเราเต็มเหนียวเลยเพื่อรอดูไลฟ์หรือว่ารอดูเวลาถ่ายงาน
ทำ
ผมรู้สึกว่ามันอาจจะแบบไม่สะดวกต่อผมกับทีม แล้วก็แบบทีมงานผมก็มีผู้หญิงหลายคนด้วยก็เลยแบบอยากอาจจะขอความร่วมมือตรงนี้จริงๆ
นะเตือนหน่อยลูก
ใช่ก็ขอขอจริงๆนะครับขอว่าไม่ได้แค่กับผมกับกามินนะแต่กับทุกทุกคนทุก ๆ ที่เราชอบใครเรารักใครรักได้ แต่สุดท้ายทุกอย่างมันต้องมีขอบเขตเหมือนเวลาผมอะผมเนี่ยอยากจะพาเขาไปกินข้าวมากๆเลยนะพี่ <laughs> เออ
เสียงอันนี้ไม่ใช่เลยนะเหมือน <laughs>
เฮ้ยไม่คือผมพูดจริงผมอะอยากพาไปกินข้าว ผมอยากพาไปข้างนอกบ้างแต่พี่เห็นคนไหมซึ่ง
อ๋อ อ๋อช่วงนี้ก็
ผมมั่นใจว่า
ก็จะ
คุณไม่ได้กินข้าวแน่นอน ถ้าผมไปนั่งสองคนบางทีผมก็อยากมีเวลาที่แบบว่า
อืม
ผมพูดตรงๆผมรักทุกคนมากๆนะ
ส่วนตัวไพรเวต
แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ เราเจอกันเงียบๆขอถ่ายรูปเนี่ยแต่ผมอะผมจะไม่ชอบผมคนพูดตรงๆผมไม่แคร์แล้วผมคนไม่ชอบคนที่แบบว่าผมไปนั่งกินข้าวแล้วคือคุณเห็นว่าเป็นเราปุ๊บตะโกนเฮ้ยเสียงดังมากคือตะโกนเสียงดังแบบเอ้ยพาสาวมานู่นนี่เอ้ย
เออ แต่ยาก อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยกามินคือเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าบางทีผมกำลังจะตักข้าวเข้าปาก
เขาแซว อืม
เออไปไปเราต้องกลับกันก่อนนะเพราะว่าแบบคนเยอะมากเพราะแบบพอมันมันไม่สามารถกินได้จริงๆพี่ตัวเพราะว่าตัวเขาแบบว่า
อ๋อก็เลยต้องรีบกิน เราอยาก
กำลังน่ารักแล้วคนชอบเยอะมากอะไรเงี้ยก็อาจจะขอ
อ่า
ใช่ขอคือไม่ใช่ขอความเป็นส่วนตัวก็คือขอความแบบว่า เห็นใจกันนะแล้วก็ขอความร่วมมือคือคือ
ขอพื้นที่นิดนึง
คืออาจเจอกันเงียบๆขอกันถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักเงียบๆได้แต่แบบขอแบบไม่ตะโกนแซวเล่นอะไรที่มันแบบเกินขอบเข่ตอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ยังไงผมก็ยังต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้เขามีโอกาสมายืนวันนี้แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบวันนี้รวมถึงตัวผมด้วยที่ได้รับความรักจากคนหลายๆคนเข้ามาเพราะบางคนเนี่ยเขารักเราเขาชอบเรามากจนบางทีเขาก็ลืมว่าอะไรมันถูกผิดอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่โกรธกันอยู่แล้วแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราจะอาจจะออกมาพูดกันเตือนกันได้ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับผมใช่
อา อืม เออ เออยังไม่ได้เลื่อนสถานะ
นอกจากเพื่อนร่วมงานแล้วตอนนี้ความชัดเจนของ
อืม
เออ
ความสัมพันธ์ของตรงนี้จำกัดความว่ายังไงคะ
อืม ผมก็ก็ยังย้ำเหมือนเดิมผมผมจะบอกให้ว่าเรายังย้ำเหมือนเดิมว่าผมผมก็ให้เป็นว่ามีนี่คนเดียวเลยนะ <laughs> มีเขาคนเดียวใช่ใช่แล้วผมก็เป็นเวลาผมคุยใครผมก็จะพูดงี้ทุกทุกครั้งนะเพื่อนๆก็เห็นนะถึงจุดจบมันจะเป็นไรก็ไม่เป็นไรนะ
อ่า เออ
อ่ะ
แต่ว่าคือผมอ่าผมให้เกียรติก็คือผมผมมีอยู่คนเดียวนั่นแหละแล้วก็จริงจังมากตัวผมจริงจังมากไม่งั้นผมไม่ไม่มาทำอะไรที่แบบมัน
มีเขาคนเดียว
อืม
มันต้องเสียเวลาหลายอย่างอะไรเงี้ย ไม่ต้องแปลก็ได้เดี๋ยวค่อยแปล
รีบ แปลแปลแปล
อ่
ฝากฝาก
รีบข
า
กามินด้วย
อนะรีบขอนะเขาจะกลับแล้วนะ
อาก็คือแต่ก็คือผมผมอีกเรื่องหนึ่งตรงที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่แบบคนที่ว่าหนึ่ง
สงกรานต์อ่ะ
สอง สามมาตกลงบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคบกันนะผมรู้สึกว่า
อ่า
ในคนที่อายุสามสิบเอ็ด สามสิบสองอย่างพวกเราอะยังไงอะมันก็ต้องดูธาตุแท้กันไปก่อน
เออ
<laughs> ผมมาใช้คำนี้ก็ต้องดูดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนเราต้องมาทำงานกันทุกวันแล้วเราก็ใช้โอกาสเนี้ยดูคุยกันแอบมุ้งมิ้งกันในบางช่วงแอบไปไหนมีโอกาสอย่างวันเนี้ยเลิกเร็วใช่ไหมผมก็อาจจะขออนุญาตเออวันนี้ผมไม่มีไลฟ์ใช่ไหมเฮ้ย
เออไอ้แน็กบอกว่าจริงใจกับกามินคนเดียวกามินรู้สึกยังไง
เอ่อมีกามินแค่คนเดียว
지금 찰리가 가민님한테 진지하고 그렇게 생각하고 있는데 가민님은 어떻게 생각하고 있는지
아,
อ่า
<laughs>
<laughs> สบายสบายน่ารักน่ารัก
ยังเขิน
아, 네. 귀여워요. 귀엽고, 어, 긍정적으로 생각하고 있고, 솔직해서 좋고, 어, 아직도 저는 찰리가, 아, 진심인 건 알겠지만, 정말 진심인지 저도 이제 좀, 조금 조심스럽기도 해요.
ก็แบบพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากค่ะเขาคิดว่าพี่แน็กเป็นคนน่ารักมากๆแล้วก็รู้ว่าจริงใจแต่ว่าลึกๆเขาก็ยังคิดว่าแบบจริงใจจริงๆหรือเปล่าด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งซึ่งซึ่งเรื่อง
ก็ต้องดูไปก่อน
เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ไม่มีอะไรที่ผิดถูกเลยนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ มันเป็นเรื่องปกติมากผมเจอกันทั้งหมดเนี่ยเพิ่งระยะเวลาจริงๆอ่ะแค่
ค่ะ
สองอาทิตย์เองอาทิตย์สองอาทิตย์ซึ่งผมสัมผัสว่าคนที่ว่าเราอายุน่ะอย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครที่อยู่ใน
อืม
พี เค หรือแม้แต่ตัวเขาเองอ่ะชีวิตจริงเราจะเป็นนิ่งกันมากนะครับตัวจริงเขาก็นิ่งมากหลายคนอาจจะแบบว่าไปเข้าใจว่าเขาแบบเหมือนเด็กหรืออะไรจนแบบว่าไอเนี่ยก็คือเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับตัวจริงเรากับเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วก็การที่แบบเราจะคบกันจริงจังหรือการที่จะอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างแต่ว่าตัวผมเนี่ยก็จะบอกว่าตัวผมก็จะทำให้ให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างใช่ครับผมแล้วก็เขาน่ารักมากๆครับ
อ่า ครับ อืม